งานสั่งถักถลกฝาบาตรนะคะ อันนี้จะเป็นถลกฝาทรงมะนาวนะคะ เก้านิ้ว พระอาจารย์ท่านสั่งถักนะคะ แบบอันนี้จะเป็นงานที่ออกแบบเองนะคะ ลายจะไม่เหมือนใคร แล้วก็ไม่มีใครเหมือน ยังเหลือตัวบาตรอีกนะคะ ท่านสั่งเป็นเซตเป็นชุด จะมีชุดถลกบาตรด้วยนะคะ เก้านิ้ว แล้วก็อันนี้จะเป็นถลกฝานะคะ ถลกฝาเสร็จแล้ว ลายก็จะไม่เหมือนใครค่ะ ออกแบบเองทำเอง จะเป็นงานถักมือนะคะ ถักจากไหมสหศิลป์นะคะ ตัวนี้ งานเรียบๆงานสวยเรียบแต่ดูสวยดูดี เป็นงานออเดอร์มานะคะ รับถักตามออเดอร์นะคะ สนใจทักมาสอบถามได้นะคะ ขอบคุณค่ะ